คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าตัวเองเหมือนกำลังวิ่งอยู่บนลู่ที่ไม่สิ้นสุด ทุกเช้าตื่นขึ้นมาด้วยความเร่งรีบ วิ่งวุ่นกับการทำงาน เลิกงานกลับบ้าน กินข้าว นอน แล้วตื่นมาวิ่งใหม่แบบเดิมซ้ำๆวนไปวนมา แล้วคุณเคยหยุดถามตัวเองไหมครับ ว่าเราทำไปทำไมทำไมเราถึงต้องวิ่งเร็วขนาดนี้ทำไมเราถึงไม่รู้สึกถึงจุดหมายปลายทางที่แท้จริงเสียที ถ้าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกเหนื่อยล้า เบื่อหน่าย ท้อแท้ หรือรู้สึกว่าชีวิตมันช่างไร้ความหมายเหลือเกิน ผมอยากให้คุณอยู่กับผมตรงนี้ครับ เพราะสิ่งที่เรากำลังจะพูดคุยกันในวันนี้ อาจจะเป็นคำตอบที่คุณตามหามาทั้งชีวิต เป็นกุญแจสำคัญที่จะปลดล็อกความทุกข์ ความกังวล และความไม่สบายใจที่คุณแบกรับไว้ในใจ ระหว่างฟังลองแชร์พอดแคสต์นี้ให้เพื่อนที่กำลังเครียด เพราะสิ่งนี้จะปลดล็อกความทุกข์ในใจพวกเขาได้จริงๆ สำหรับวันนี้ผมจะพาคุณดำดิ่งไปกับปรัชญาชีวิตอันทรงพลัง จากหนังสือที่ชื่อว่า The Power of Now หรือพลังแห่งปัจจุบัน ผลงานชิ้นเอกของ Eckhart Tolle นักเขียนและอาจารย์ทางจิตวิญญาณผู้โด่งดัง หนังสือเล่มนี้ไม่เพียงแต่เป็นหนังสือขายดีระดับโลก แต่ยังได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในหนังสือที่ทรงอิทธิพลที่สุด สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนมาแล้วนับล้านคนทั่วโลก เบื้องหลังงานเขียนอันลึกซึ้งนี้ eckhart tolle ได้ถ่ายทอดประสบการณ์ส่วนตัวที่ผ่านช่วงเวลาแห่งความทุกข์ทรมานจากภาวะซึมเศร้าอย่างหนักหน่วงที่สุดในชีวิต จนถึงขั้นที่เขาเคยคิดจะจบชีวิตตัวเองลง แต่ในค่ำคืนที่มืดมิดและเงียบสงัดที่สุดนั่นเอง เขาได้ยินเสียงหนึ่งผุดขึ้นมาในความคิดอย่างชัดเจนว่า ถ้าฉันไม่อยากอยู่กับตัวเองแล้ว แล้วใครคือฉัน ใครคือตัวเองกันแน่ คำถามง่ายๆแต่ทรงพลังนี้ ได้จุดประกายให้เกิดการตระหนักรู้ครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของเขา ในคืนนั้นเอง สิ่งที่เอ็กฮาร์ตเรียกว่าอีโก้หรือตัวตนจอมปลอมที่เขาสร้างขึ้นมา ได้พังทลายลงอย่างสิ้นเชิง เขาได้ค้นพบความจริงอันเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งว่า ความทุกข์ ความเศร้า ความกลัว ความกังวล ทั้งหมดทั้งมวลนี้ล้วนเกิดมาจากความคิดของเราเอง แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือ เขารู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเรา ไม่ใช่ความคิดเหล่านั้นเลยแม้แต่น้อย เราเป็นมากกว่าความคิดของเรา ตอนนี้ครับ ลองหยุดพักสักครู่ แล้วถามตัวเองอย่างช้าๆ ชัดๆ ในใจว่า ฉันเป็นใคร ถ้าฉันไม่ใช่ความคิดของฉัน ลองปล่อยให้คำถามนี้ ดังก้องอยู่ในใจคุณสักพัก แล้วสังเกตว่ามีความรู้สึกใดผุดขึ้นมา เราถูกฝึกให้ใช้ความคิดเป็นเครื่องมือในการดำเนินชีวิต แต่ในปัจจุบันความคิดกำลังเข้ามาควบคุมและใช้เราแทน คุณเคยไหมครับ ที่กำลังนั่งอยู่เงียบๆกำลังพักผ่อนอยู่สบายๆ แต่จู่ๆสมองของคุณก็เริ่มวิ่งวุ่นไปกับเรื่องราวต่างๆ อย่างไม่หยุดหย่อน อาจจะคิดถึงเรื่องงานที่ยังค้างคา คิดถึงเรื่องเงินที่ต้องจัดการ คิดถึงความผิดพลาดในอดีตที่อยากกลับไปแก้ไข หรือกังวลกับอนาคตที่ไม่แน่นอน สิ่งเหล่านี้เองครับที่ Eckhart Tolle เรียกว่า mind identification หรือการที่เราหลงคิดไปว่า ฉันคือความคิดนี้ เราถูกฝึกมาตั้งแต่เด็กว่าความคิดเป็นเครื่องมือที่สำคัญ เป็นสิ่งจำเป็นในการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการวางแผน การแก้ปัญหา การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ซึ่งก็จริงครับ ความคิดเป็นเครื่องมือที่ดีเยี่ยมในการจัดการกับโลกภายนอก แต่ปัญหาเกิดขึ้นเมื่อเราปล่อยให้ความคิดเข้ามาควบคุมเราอย่างสมบูรณ์ จนเราลืมไปว่าเราเป็นผู้สังเกตการณ์ไม่ใช่ความคิดเหล่านั้น เอ็กเฮิร์ตเปรียบเปรยไว้ได้อย่างงดงามครับว่า ความคิดก็เหมือนกับเมฆที่ลอยเข้ามาในท้องฟ้า แล้วก็ลอยผ่านไป เมฆแต่ละก้อนมีรูปร่างที่แตกต่างกัน บางครั้งก็มืดครึ้ม บางครั้งก็สดใส แต่ไม่ว่าเมฆจะเปลี่ยนไปอย่างไร ท้องฟ้าก็ยังคงเป็นท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ตัวตนที่แท้จริงของเราก็คือท้องฟ้าที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงนั่นเองครับ มีเรื่องเล่าของลูกศิษย์คนหนึ่งที่เข้าไปถามอาจารย์เซนผู้ปราดเปรื่องว่า ท่านอาจารย์ครับ ผมจะทำอย่างไรถึงจะสงบจิตใจได้ อาจารย์เซนมองหน้าลูกศิษย์อย่างอ่อนโยน แล้วตอบกลับมาสั้นๆ แต่ลึกซึ้งว่า เธอคือท้องฟ้า ความคิดคือเมฆทำไมต้องกลัวเมฆคำตอบนี้สะท้อนให้เห็นถึงแก่นแท้ของ The Power of Now ได้อย่างชัดเจนครับ ลองหยุดฟังสักครู่ครับ สังเกตดูว่า ตอนนี้ในหัวของคุณกำลังคิดอะไรอยู่ มีเมฆก้อนไหนลอยผ่านเข้ามาบ้าง แล้วลองถามตัวเองว่า คุณกำลังเป็นท้องฟ้าที่เฝ้ามองเมฆ หรือคุณกำลังวิ่งไล่ตามเมฆเหล่านั้นอยู่
อีโก้คือความคิดที่เราสร้างขึ้นมาว่า ฉันต้องเป็นใครสักคน ต้องสำคัญ ต้องมี ต้องเหนือกว่าผู้อื่น เพื่อให้รู้สึกมีคุณค่า ทำให้เราไม่เคยพอและไม่พบความสงบที่แท้จริง เมื่อพูดถึงความคิด เราคงต้องพูดถึงอีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญที่ eckhart tolle ชี้ให้เห็นว่า เป็นต้นกำเนิดของความทุกข์มากมาย นั่นคืออีโก้หรืออัตตาครับ อีโก้คือเสียงเล็กๆในหัวที่คอยกระซิบกับเราอยู่เสมอว่า ฉันต้องประสบความสำเร็จให้มากกว่านี้ ไม่อย่างนั้นฉันจะไม่มีค่า หรือฉันต้องรวยกว่านี้ ไม่อย่างนั้นฉันก็แพ้คนอื่น บางครั้งก็บอกเราว่า ฉันต้องมีแฟน ถ้าไม่มี ฉันคงไม่มีใครรัก ไม่มีใครต้องการ เอ็กฮาร์ดอธิบายว่า อีโก้คือตัวตนจอมปลอมที่ถูกสร้างขึ้นจากความคิดของเรา เพื่อให้เรารู้สึกมั่นคง ปลอดภัย และมีคุณค่าในสายตาผู้อื่น แต่มันกลับเป็นสิ่งที่ทำให้เราทุกข์ทรมานอย่างไม่สิ้นสุดครับ เพราะธรรมชาติของอีโก้คือ การที่มันไม่เคยพอครับ ไม่ว่าคุณจะมีมากแค่ไหน ได้รับอะไรมามากเพียงใด อีโก้ก็จะเรียกร้องให้คุณต้องการมากขึ้นไปอีกเรื่อยๆ ความสุขที่แท้จริงจึงเกิดขึ้นได้ยาก เพราะเมื่อเราได้ในสิ่งที่อีโก้ต้องการ มันก็จะมองหาความต้องการใหม่ๆทันที ทำให้เราติดอยู่ในวงจรของการแสวงหาไม่รู้จบ ยิ่งคุณฟังเสียงของอีโก้มากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งห่างไกลจากความสงบสุขที่แท้จริงมากขึ้นเท่านั้นครับ มีเรื่องเล่าของเศรษฐีผู้ร่ำรวยคนหนึ่งครับ เขาทำงานหนักหามรุ่งหามค่ำสะสมทรัพย์สินมากมาย จนวันหนึ่งเขาล้มป่วยด้วยโรคมะเร็ง และนอนรอความตายอยู่บนเตียงคนไข้ในห้อง วี ไอ พี ที่หรูหรา ลูกชายของเขามาเยี่ยมและถามด้วยความเศร้าสอยว่า คุณพ่อครับ พ่ออยากได้อะไรอีกไหมครับ ก่อนที่พ่อจะจากไป เศรษฐีตอบด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาว่า ลูกเอ๋ย ตอนนี้พ่อไม่อยากได้อะไรแล้ว พ่อแค่อยากกลับไปมีความสุขแบบที่พ่อยังจน ตอนที่พ่อยังไม่ได้มีทุกอย่างเท่าวันนี้ ตอนนั้นอีโก้ของพ่อมันยังไม่ใหญ่เกินใจของพ่อเลย เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่า ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เรามี แต่อยู่ที่ใจเรา และการที่อีโก้ไม่ได้เข้ามาครอบงำจิตใจเรามากจนเกินไป ลองใช้เวลาสักครู่ครับ คิดดูว่า ทุกความกังวลที่คุณมีอยู่ในวันนี้ ทุกความรู้สึกไม่พอใจ ความต้องการที่จะได้เป็น ได้มี ได้เหนือกว่าผู้อื่น สิ่งเหล่านี้มันมาจากใจที่แท้จริงของคุณ หรือมาจากเสียงกระซิบของอีโก้ของคุณกันแน่ครับ
หลังจากที่เราได้ทำความเข้าใจกับความคิดและอีโก้กันไปแล้ว หัวใจสำคัญของหนังสือ The Power of Now ก็คือประโยคที่ว่า Now is all you have หรือปัจจุบันคือสิ่งเดียวที่คุณมีครับ เรามักจะใช้ชีวิตอยู่ในโลกของอดีตและความทรงจำที่ผ่านไปแล้ว หรือไม่ก็จมปลักอยู่กับโลกของอนาคตที่เราจินตนาการและกังวลถึง สิ่งที่ eckhart tolle เน้นย้ำคือ อดีตมันผ่านไปแล้วไม่สามารถแก้ไขได้ มันเป็นเพียงภาพความทรงจำที่เก็บไว้ในความคิดของเรา ส่วนอนาคตมันยังมาไม่ถึง มันเป็นเพียงจินตนาการที่เราสร้างขึ้น และอาจจะไม่มีวันเป็นจริงก็ได้ ความจริงเดียวที่มีอยู่คือ ตอนนี้ครับ เอ็กฮาร์ดบอกว่า ถ้าเราสามารถอยู่กับ now หรือกับปัจจุบันขณะได้อย่างเต็มร้อย ความทุกข์ ความกังวล ความกลัวเกือบทั้งหมดจะหายไปเลยครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะความทุกข์ส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในปัจจุบัน แต่มันเกิดจากการที่เราไม่ยอมรับปัจจุบันต่างหากครับ ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้คุณกำลังติดอยู่บนถนน รถติดยาวเหยียด ถ้าคุณยอมรับว่านี่คือความจริงที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้า คุณจะรู้สึกสงบ และหาทางออกหรือหาอะไรทำในระหว่างนั้นได้สบายสบาย แต่ถ้าคุณคิดว่า มันไม่ควรติดเลย ฉันต้องไปให้ทัน ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ คุณก็จะเริ่มรู้สึกหงุดหงิด โกรธ และทุกข์ใจทันที ทั้งๆที่สถานการณ์จริงก็ยังคงเป็นรถติดอยู่ดี
การยอมรับปัจจุบันจึงเป็นก้าวแรกของการปลดปล่อยความทุกข์ครับ ตอนนี้ครับ ลองฝึกด้วยกัน ลองมองไปรอบๆตัวคุณ มองสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคุณ ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศ เสียง ผู้คน หรือแม้แต่ความรู้สึกในร่างกายของคุณ แล้วลองยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้า โดยไม่ต้องตัดสินว่าดีหรือไม่ดี ชอบหรือไม่ชอบ แค่ยอมรับมันดูครับ คุณจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงภายในใจ หลังจากที่เราได้ทำความเข้าใจกับความคิดและอีโก้กันไปแล้ว หัวใจสำคัญของหนังสือ The Power of Now ก็คือประโยคที่ว่า Now is all you have หรือปัจจุบันคือสิ่งเดียวที่คุณมีครับ เรามักจะใช้ชีวิตอยู่ในโลกของอดีตและความทรงจำที่ผ่านไปแล้ว หรือไม่ก็จมปลักอยู่กับโลกของอนาคตที่เราจินตนาการและกังวลถึง สิ่งที่ eckhart tolle เน้นย้ำคือ อดีตมันผ่านไปแล้วไม่สามารถแก้ไขได้ มันเป็นเพียงภาพความทรงจำที่เก็บไว้ในความคิดของเรา ส่วนอนาคตมันยังมาไม่ถึง มันเป็นเพียงจินตนาการที่เราสร้างขึ้น และอาจจะไม่มีวันเป็นจริงก็ได้ ความจริงเดียวที่มีอยู่คือ ตอนนี้ครับ เอ็กฮาร์ดบอกว่า ถ้าเราสามารถอยู่กับ now หรือกับปัจจุบันขณะได้อย่างเต็มร้อย ความทุกข์ ความกังวล ความกลัวเกือบทั้งหมดจะหายไปเลยครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะความทุกข์ส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในปัจจุบัน แต่มันเกิดจากการที่เราไม่ยอมรับปัจจุบันต่างหากครับ ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้คุณกำลังติดอยู่บนถนน รถติดยาวเหยียด ถ้าคุณยอมรับว่านี่คือความจริงที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้า คุณจะรู้สึกสงบ และหาทางออกหรือหาอะไรทำในระหว่างนั้นได้สบายสบาย แต่ถ้าคุณคิดว่า มันไม่ควรติดเลย ฉันต้องไปให้ทัน ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ คุณก็จะเริ่มรู้สึกหงุดหงิด โกรธ และทุกข์ใจทันที ทั้งๆที่สถานการณ์จริงก็ยังคงเป็นรถติดอยู่ดี การยอมรับปัจจุบันจึงเป็นก้าวแรกของการปลดปล่อยความทุกข์ครับ ตอนนี้ครับ ลองฝึกด้วยกัน ลองมองไปรอบๆตัวคุณ มองสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคุณ ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศ เสียง ผู้คน หรือแม้แต่ความรู้สึกในร่างกายของคุณ แล้วลองยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้า โดยไม่ต้องตัดสินว่าดีหรือไม่ดี ชอบหรือไม่ชอบ แค่ยอมรับมันดูครับ คุณจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงภายในใจ
เอาล่ะครับ หลังจากที่เราเข้าใจถึงพลังของปัจจุบันแล้ว หลายคนอาจจะสงสัยว่า แล้วเราจะฝึกอยู่กับปัจจุบันได้อย่างไร eckhart tolle ได้แนะนำเทคนิคที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังไว้หลายวิธีครับ วันนี้ผมจะชวนคุณมาฝึกด้วยกันครับ เทคนิคแรก การหายใจอย่างรู้ตัว conscious breathing นี่คือการฝึกที่พื้นฐานที่สุดและทรงพลังที่สุดครับ เพียงแค่คุณสังเกตลมหายใจเข้าออกของคุณ โดยไม่พยายามควบคุมมัน ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ เรามาลองฝึกพร้อมกันตอนนี้เลยนะครับ ขอเชิญคุณนั่งในท่าที่สบายที่สุด ไม่ว่าจะนั่งบนเก้าอี้หรือขัดสมาธิ ค่อยๆ หลับตาลงช้าๆ หรือมองต่ำไปที่พื้นก็ได้ครับ หายใจเข้า สังเกตสัมผัสของลมเย็นๆ ที่ปลายจมูกของคุณ รู้สึกถึงหน้าอกที่ยกขึ้นเล็กน้อย หายใจออก รู้สึกถึงลมอุ่นๆ ที่ออกไปจากปลายจมูก รู้สึกถึงร่างกายที่ผ่อนคลายลง ทำแบบนี้สักสามรอบหรือมากกว่านั้นก็ได้ครับ แล้วหลังจากนั้นให้คุณแค่อยู่ตรงนี้ อยู่กับลมหายใจของคุณ ฟังเสียงต่างๆ รอบตัวคุณ อาจจะมีเสียงรถวิ่ง เสียงนกร้อง เสียงผู้คน แค่รับรู้ถึงมัน ไม่ต้องพยายามวิเคราะห์หรือตัดสิน นี่แหละครับ คือการอยู่กับ now เทคนิคที่ สอง body scan การสแกนร่างกาย เทคนิคนี้คือการสังเกตความรู้สึกในส่วนต่างๆของร่างกายของคุณ โดยไม่ตัดสิน ไม่วิเคราะห์ แค่รับรู้ถึงมัน ลองทำตามผมนะครับ ขณะที่คุณยังนั่งสบายๆ และหลับตาอยู่ ค่อยๆนำความสนใจของคุณไปที่ปลายเท้าของคุณ รู้สึกถึงน้ำหนักของเท้าที่วางอยู่ รู้สึกถึงความรู้สึกเล็กๆ น้อยๆ ที่เท้าของคุณ จากนั้นค่อยๆ เลื่อนความสนใจขึ้นมาที่น่อง ที่ต้นขา แล้วก็ขึ้นมาที่ท้อง หน้าอก ไหล่ แขน มือ สุดท้ายมาที่คอและใบหน้า สังเกตความรู้สึกต่างๆ ที่เกิดขึ้นในแต่ละส่วนของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกตึง ผ่อนคลาย ร้อน หนาว หรือการเต้นของชีพจร แค่รับรู้ถึงมันครับ ไม่ต้องพยายามเปลี่ยนแปลง เทคนิคที่ สาม สังเกตความคิด observe your thoughts เมื่อความคิดผุดขึ้นมามากมายในหัวของเรา แทนที่จะเข้าไปคลุกคลีกับมัน ให้เราถอยออกมาเป็นผู้สังเกตการณ์ เวลาที่คุณรู้สึกว่าตัวเองกำลังคิดมาก หรือมีเรื่องวุ่นวายอยู่ในหัว ลองทำแบบนี้ดูครับ เมื่อความคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งผุดขึ้นมา ให้คุณพูดในใจสั้นๆว่า คิด แล้วปล่อยให้มันผ่านไป เหมือนคุณกำลังดูเมฆลอยผ่านท้องฟ้า ไม่ต้องพยายามหยุดคิด หรือบังคับให้คิดเรื่องอื่น แค่รับรู้ว่ามีความคิดนี้เกิดขึ้น แล้วปล่อยให้มันผ่านไป การทำแบบนี้จะช่วยให้คุณถอยห่างจากความคิด และตระหนักว่าคุณไม่ใช่ความคิดเหล่านั้น ตอนนี้ครับ หลังจากที่เราได้ลองฝึกเทคนิคเหล่านี้ไปด้วยกัน คุณรู้สึกยังไงบ้างครับ รู้สึกสงบขึ้นไหมครับ รู้สึกผ่อนคลายขึ้นบ้างหรือเปล่า สิ่งที่ eckhart tolle ต้องการสื่อสารอย่างลึกซึ้งคือ จงจำไว้เสมอว่า ความคิดไม่ใช่ศัตรูของเรา แต่ความคิดคือเครื่องมือที่ทรงพลัง คุณสามารถใช้ความคิดเพื่อวางแผน สร้างสรรค์ และจัดการกับชีวิตของคุณได้เป็นอย่างดี แต่ปัญหาจะเกิดขึ้นทันที ถ้าคุณปล่อยให้ความคิดเหล่านั้นมาใช้คุณ มาควบคุมชีวิตของคุณ คุณจะไม่มีวันพบความสงบที่แท้จริงได้เลยครับ eckhart tolle กล่าวประโยคหนึ่งที่ทรงพลังมากครับว่า The moment you realize you are not your thought, freedom arises. แปลว่า ทันทีที่คุณรู้ว่า คุณไม่ใช่ความคิดของคุณ อิสรภาพก็จะปรากฏขึ้น นี่คือแก่นแท้ของการอยู่เหนือความคิด การตระหนักรู้ว่า คุณเป็นผู้เฝ้ามอง ไม่ใช่ความคิดที่ผุดขึ้นมาในหัวของคุณ ลองจินตนาการภาพนี้นะครับ เหมือนกับคนคนหนึ่งที่ยืนอยู่ริมถนน เฝ้ามองรถยนต์จำนวนมาก วิ่งผ่านไปมาอย่างไม่หยุดหย่อน รถยนต์เหล่านั้นก็เปรียบเสมือนความคิดของคุณที่ผุดขึ้นมาแล้วก็ผ่านไป ส่วนคนคนหนึ่งที่ยืนอยู่ริมถนนนั้น ก็คือตัวตนที่แท้จริงของคุณ ที่เป็นผู้เฝ้ามองความคิดเหล่านั้น ถ้าคุณไม่โดดลงไปกลางถนน เพื่อวิ่งไล่จับรถเหล่านั้น คุณก็จะไม่ถูกรถชน คุณก็จะปลอดภัย ความสงบและอิสรภาพก็จะเกิดขึ้นได้ครับ ตอนนี้ครับ ลองสำรวจตัวเองดูว่า ในช่วงชีวิตที่ผ่านมา คุณเป็นเหมือนคนดูรถที่เฝ้ามองความคิดของตัวเองอย่างสงบ หรือคุณกำลังวิ่งไล่จับรถ หรือกำลังวิ่งวนอยู่กลางถนนที่เต็มไปด้วยความคิดวุ่นวายเหล่านั้นอยู่ครับ มาถึงช่วงสุดท้ายของพอดแคสต์ปั้นสมองใน episode ที่ลึกซึ้งและทรงพลังนี้ครับ ถ้าหากว่าวันนี้คุณจำอะไรจากสิ่งที่เราพูดคุยกันไม่ได้เลย ขอให้คุณจดจำเพียงสิ่งเดียวนี้ครับ ชีวิตที่แท้จริงของเรานั้นอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนี้ ไม่มีเมื่อวาน ไม่มีพรุ่งนี้ มีแค่ตอนนี้เท่านั้น และตอนนี้คือของขวัญล้ำค่าที่สุดในชีวิตของคุณ มันคือความจริงเดียวที่เรามี และเป็นพื้นที่เดียวที่เราจะสามารถพบกับความสงบสุขที่แท้จริงได้ครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า episode นี้จะช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ ให้กับคุณ และเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยปลดล็อกความทุกข์ ความกังวล และพาคุณกลับมาสู่พลังแห่งปัจจุบันได้ครับ และถ้าหากพอดแคสต์ episode นี้ช่วยคุณได้ไม่มากก็น้อย และเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของคุณ ผมอยากชวนให้คุณช่วยส่งต่อพลังแห่งปัจจุบันนี้ ด้วยการแชร์ episode นี้ให้กับคนที่คุณรัก เพื่อน ครอบครัว หรือใครก็ตามที่คุณคิดว่า พวกเขากำลังต้องการมันอยู่ในตอนนี้ครับ และถ้าคุณอยากให้ผมสรุปหนังสือเล่มไหนอีก หรือมีหัวข้อใดที่คุณสนใจเป็นพิเศษ สามารถทักมาพูดคุยกันได้ที่เพจปั้นสมอง หรือคอมเมนต์ตอนนี้ได้เลยครับ เพราะเสียงของคุณคือพลังที่สำคัญที่สุดในการสร้างสรรค์เนื้อหาดีๆ เพื่อส่งมอบประโยชน์ให้กับผู้คนอีกมากมายครับ